เจ๋ง เจ๋งกินหนมไหม เจ๋งเอาไหม เจ๋งนั่งก่อน เจ๋งนั่ง นั่งทุกตัวนั่งเอาหยงหยงก็นั่ง วาก็นั่ง พี่โจก็นั่ง กิกกี้ก็นั่ง ทุกตัวนั่ง เจ๋งขอกัน เก่งมาขอใกล้ๆแม่ ขอเจ๋งขอกัน ขอกัน เอาไหม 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 หืม ขอเร็ว เร็ว หืม โอ้โหโอ้โห ไม่ต้องกิน ขอเร็ว เดี๋ยวเตอะ นั่ง ยงนั่งแล้วเจ๋งนั่ง โอ้โห